วันนี้เป็นวันพุธ ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 1 ปีมะโรง พระในวัดของเรา 38 รูป แต่ลงมาฉัน 30 ประเดะ งดฉัน 8 นาคมี 3 บวชไป 2 เมื่อวาน นาคสิงคโปร์พระ ประเทศสิงคโปร์ 2 องค์เมื่อวานเขาก็เป็นผู้ตั้งใจดีทีเดียว เราทำมีความตั้งใจมานาน และก็ เป็นปีหลายปีที่มาเข้ามาบวช แต่การบวชก็มีเวลาจำกัดนะ ก็บวชเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ขานหน้าเขารู้สึกว่า พูดได้ดีขัด ถูกอักขระนะ ไม่ติดไม่ขัดนะ ที่ข้าม พาลูกพาหลาน ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ก็ไม่ใช่เพื่ออื่นไกลเพื่อขัดเกลา สิ่งที่มันไม่ดีในจิตใจ ขัดเกลา กิเลส ภายในจิตใจให้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม เพื่อการศึกษาเรียนรู้ เพื่อสร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจ พวกเรา ไปแสวงบุญก็เหมือนกันไปประเทศอินเดีย ลงทุนลงแรงลงรอน ไปก็เพื่อการศึกษาเรียนรู้เพื่อจะไปกราบไปไหว้ สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่ ผู้ที่ไม่สงสัยอย่างองค์หลวงตา องค์หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านบอกว่าจะไปทำไม กราบที่ไหนก็ถึงพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละนะ อันนี้คือท่านถึงธรรมแล้วนะ จิตใจของท่านถึงธรรมแล้ว มันเหมือนอะไร อยู่ที่ไหนก็พระพุทธเจ้าอยู่ในจิตในใจ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจแล้ว อันนั้นอยู่ณสถานที่ใดก็คือท่านเป็นธรรม กราบที่ไหนก็คือกราบพระพุทธเจ้าถึงพระพุทธเจ้าทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าพวกเรา ถ้าจิตใจห่างเหิน จาก คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม จึงจะไปกราบสถานที่จิตใจกันนู่นทุกคนละทิศละทาง เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ท่านเคยตรัสไว้ว่า ถึงจะมาเกาะ สายสบงจีวรของเรา ก็ ไม่ถือว่าอยู่ใกล้เรานะ ถ้าว่าจิตใจ ผู้ที่เข้ามาอยู่ใกล้ ไม่อยู่ในอรรถไม่อยู่ในธรรมไม่อยู่ในคุณธรรมศีลธรรม จริยธรรมอันดีงาม ถึงจะมาเกาะสายสบงจีวรของเราก็ไม่ใกล้ก็ไม่อยู่ใกล้เรา ถ้าผู้อยู่ไกลขนาดไหนร้อยโยชน์พันโยชน์ แต่จิตใจของผู้นั้น ใฝ่ในอรรถในธรรมใฝ่ในบุญในกุศลใฝ่ในคุณงามความดีใฝ่ในหลักเหตุผลใฝ่เพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศล น้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นำทำคำสอนของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นำมาประพฤติปฏิบัติถึงจะอยู่ไกล ก็อยู่ใกล้ เหมือนกับอยู่ใกล้เรานะ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะ เพราะนั้น ที่ว่าผู้อยู่ใกล้และผู้อยู่ไกลก็ตามนะ ก็เอาถือว่าผู้มีคุณธรรม ผู้น้อมรำลึกถึงจงรักภักดี ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะอันนั้นแกแปลว่าผู้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่ว่าพวกเราไปบางทีก็สงสัยนะ สงสัยพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่านะ แต่พอไปเห็นสถานที่แล้วก็ คนโบราณก็ปักหลักปักเขตไว้ เมื่อหลาย ร้อยหลายพันปีพันกว่าปีพระพุทธเจ้าปรินิพพาน 200-300 ปีก็ยังใหม่ๆมัดๆพญาธรรมโศกราชก็ปักหลัก หินเอาไว้ ปัก กุยหมายป้ายทางเอาไว้ ว่าตรงนี้เป็น สถานที่เคารพ เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมจักร สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะ พวกเราก็ได้อ่านพุทธประวัติจากประเทศไทยไปแล้วได้ศึกษาแล้วนะ <coughs> ได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เข้าใจแล้วในหลักธรรม ในพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าพอไปเห็นนี่ก็ เล็งลำลึกถึงที่เราได้ศึกษาได้เรียน ได้อ่านได้ศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้ามาแล้ว เราก็น้อมรำลึกถึงว่าพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะมาประสูติที่นี่น้องพระนางสิริมหามายาพระมารดา ก็ได้เดินทางมาเพื่อจะไป ประสูติพระราชโอรสในตระกูล เมืองเทวทหะนคร มาถึงที่นี่ก็พระองค์ก็ได้ ประสูติก่อนครึ่งทาง ที่ว่าสวนลุมพินี จากนั้นก็ พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ ที่โคนต้นโพพุทธคยา เมื่อพระองค์ได้บำเพ็ญมาถึง6 ปี จากนั้นพระองค์ก็ได้ บำเพ็ญ เรื่องสมาธิ ขัดสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออกพระองค์ได้ตรัสรู้ที่ตรงนี้ จากนั้นก็ได้เสวย ความสุขใน ที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว3 4 5 6 อาทิตย์ จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เมืองพาราณสี จากนั้นพระองค์ก็ได้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ถึง45 ปีจากนั้นพระองค์ก็ได้ ปรินิพพานที่เมืองกุชินารานะ อันนี้ก็คือที่พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าพวกนั้นพวกเราก็ได้อ่านได้ศึกษาแล้วนะ เราก็ได้ไปตามดู ที่พระพุทธองค์ปรินิพพานในจุดนี้เองนะ ก็เกิด คล้ายๆกับว่า มีความ กุศลจิต น้อมรำลึกถึงพุทธานุสติ คุณของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็คือที่พวกเราได้ไปกราบในสถานที่ที่ได้เห็น มั่นใจ แต่บางคนก็ไม่มั่นใจทีแรกพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า พอไปเห็นแล้วใช่มั่นใจพระพุทธเจ้า เป็นมนุษย์จริง เป็นกษัตริย์ แต่มีความคิดแปลกแตกต่างกว่ามนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายคิดอย่างหนึ่งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยคิดอย่างหนึ่ง อย่างที่ พวกเราก็มาเห็นมาเปรียบเทียบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราเหมือนกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราแต่พวกเราเนี่ยคิดอย่างหนึ่ง แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้อรรถได้ทำท่านคิดอีกอย่างหนึ่ง ใจของท่านเป็นอย่างหนึ่งนี่แหละ ใจที่รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมใจที่บรรลุธรรม ใจที่เต็มไปด้วยกิเลสนะมันต่างกันนะ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพุทธะนะแต่ถึงยังไง หลวงพ่อก็ได้มาพูดแต่เกี่ยวกับ เจดีย์พิพิธภัณฑ์นะ แต่ก็อย่าไปลืมนะลูกหลานนะ อย่าไปลืมเจ้าของอย่าไปหลงเจ้าของอย่าไปพยองพองตน เอาข้านี่เป็นใครข้านี่ตายแน่ๆ ไม่เป็นอย่างอื่นนะลูกหลานนะ ต้องย้อนมาหาตัวเองเลยข้าถึงจะเป็นยังไงข้าก็ต้องตายแน่ๆอีกสักวันหนึ่งนะ เพราะนั้นข้าอย่าไปลืมเจ้าของอย่าไปหลงเจ้าของ อย่าไปพยองพองตนนะข้านะ ต้องสอนตัวเองไว้อยู่เสมอลึกๆนะ สอนตัวเองไว้ลึกๆในจิตใจของตนเองนะ จากนั้นก็ทำยังไงถ้าไม่หลงเจ้าของกันนะ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกอิริยาบถถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ถึงจะไม่เป็นไปได้ก็ เอาเถอะนะ เรามาเพื่อการศึกษาเราไม่ได้มาเพื่อ เล่นเลาะแหละข้าพเจ้าไม่ได้มาเพื่อ หวังอยู่เป็นวันๆกินเป็นวันๆ ข้าพเจ้าไม่ได้มาเพื่อ อย่างอื่นนะมาเพื่ออยู่ที่นี่ มาเพื่อศึกษา และมาเพื่อปฏิบัติ เพื่อชำระจิตใจถึงจะไม่พ้นทุกข์ในวัฏสงสารก็ให้เป็นแนวทางเอาไว้ ให้เป็นแนวทาง สำหรับตัวของเราเองที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ ไปเรื่อยๆจนถึงเดินทางจนถึงจุดหมายปลายทาง อันนี้ก็คือความตั้งใจของเราที่เข้ามาศึกษา หลวงพ่อก็มั่นใจว่าพระเณรพระลูกพระหลานของหลวงพ่อเนี่ยคงจะตั้งใจอย่างนั้น คงจะไม่เข้ามาเพื่อ อยู่เพื่อกินอยู่เพื่อกินมันก็กิน อยู่กิน มันก็หาความสุขไม่ได้นะอย่างการอยู่การกินการหลับการนอน เพราะเราเป็นพระใช่ไหมล่ะ มีแต่ตั้งอกตั้งใจชำระจิตใจของตนเองตามแนวแถว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามแนวแถว พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะหลวงพ่อก็แนะแนวแนะนำแต่ละวี่แต่ละวัน ก็แนะแนวแนะนำมาให้ อ่าน ศึกษานะลูกหลานนะ ศึกษาในหลักธรรมคำสอน ขององค์หลวงตา หลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายๆองค์แล้วก็หลวงพ่อก็แนะนำทุกวี่ทุกวันอีกต่างหากนะ ได้ยินตอนเช้า อย่างน้อยก็ต่างกลัมต่างวาระ บางทีก็ได้ยินอย่างหนึ่งบางทีก็ได้ยินอย่างหนึ่ง อย่างนั้นก็ แต่ถึงยังไงก็ตามหลวงพ่อถึงจะมองไปมุมไหนก็ตาม หลวงพ่อชี้ไปทางทิศทัศทางทิศเหนือตลอดเหมือนกับเข็มทิศใช่ไหม หลวงพ่อจะพูดยังไงยังไงหลวงพ่อชี้ไปทางทิศเหนือตลอด แก่นะเก็บเจ็บนะตายนะ เดินทางให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารนะ อย่าได้มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะเข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนืออยู่ตลอดนะ ในการแนะแนวแนะนำสั่งสอนพระลูกพระหลานในใจของหลวงพ่อหลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่คิดได้ยังไงใช่ไหมบวชมาแต่เล็กแต่น้อยแต่อายุ10 กว่าปี มาถึงปูนนี้อายุถึง80 ปีแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็ คล้ายๆกับเป็นไม้ก็ เอ็นไปทางทิศตะวันทางทิศเหนือตลอดเหมือนกับเข็มทิศน่ะ ถึงจะพลิกไปทางไหนมันก็ชี้ไปทางทิศเหนือตลอด นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ พาลูกพาหลานทุกองค์ที่เข้ามาบวช ในคราวนี้ครั้งนี้ก็ให้จิตใจของเราให้ โน้มน้าว เอ็นเอียงไปทางทิศเหนือคล้ายๆกับว่าหาทางพ้นทุกข์ การรักษาศีลถึงจะขี้เกียจวันนี้เถอะแต่วันพรุ่งนี้ต้องขยัน มันมีวันขยันมันมีวันขี้เกียจได้ทั้งนั้นแหละกิเลสตอนนี้กิเลสครอบงำกิเลสครอบงำ จิตใจก็ฟัดก็เฟียดมากมาเนี่ยเอาเถอะ อีกสักวันหนึ่งนะ ข้าจะต้องหาช่องหาทางที่เอาชนะมันให้ได้ แต่อีกสักวันหนึ่งเราก็เอาชนะจิตใจของเราได้ พอได้ขึ้นมา มรรคผลที่พานเลยอยู่แค่เอื้อมวะ อีกสักวันหนึ่งมันก็ตีตลบอีกนะ มันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะจนกว่าจะเอาชนะมันได้นะ อีกสักวันหนึ่งเราก็เอาชนะมันได้มึงตายแล้วไว้บัดเนี่ย มึงไม่กลับมาอีกแล้ววะ ทีนี้ก็แปลว่าเป็นผู้ชนะเด็ดขาดนะ อีกสักวันหนึ่งต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะพาลูกพาหลานนะเราก็เริ่มตั้งแต่นี้นะ ให้มีสติสัมปชัญญะกับการมีทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ถ้ากลับคุณถึงกุฏิปั๊บเราก็เดินจงกรม วางบาตรจีวรเสร็จแล้วก็เดินจงกรม แต่เดินจงกรมต้องเดินนะลูกพาลูกพาหลานนะ อย่าไปขี้เกียจเดินจงกรมนะต้องเดินจงกรมนะเดินจงกรมนะเป็นหลักหนึ่งเลยนะ ถึงจะขี้เกียจก็ต้องบังคับให้เดิน เดินทางเดินจงกรม เดิน 20-30 นาทีชั่วโมงหนึ่ง แต่ละวัน อย่าให้ได้ขาดการเดินจงกรม จากนั้นก็นั่งภาวนา พอเข้าไปกุฏิแล้วก็นั่งภาวนาถึงจะพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาก็นั่งภาวนา จากนั้นก็จะท่องหนังสือก็ท่องหนังสือ จะอ่านหนังสือก็อ่านหนังสืออยู่ในความสงบศึกษา ในหลักธรรมคำสอนคือสรุปแล้วก็คือให้หาหนทางอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เหมือนกับเรา จิตใจของเราเอ็นเอียงไปทางทิศเหนือลักษณะนั้นตลอด มีแต่หาหนทางที่จะทำยังไงที่จะโน้มน้าวจิตใจของเรา ไปสู่ทางพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงแดนพระนิพพาน จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถึงจะเวียนว่ายตายเกิดกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติ ก็อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็นถึงจะเป็นเศรษฐีมหาศาเศรษฐีผลที่สุดก็ ล้างมือตาย ไปเผาไฟทิ้งเกิดมาพบหน้าชนะถึงจะรวยอีกก็ตายอีก ถึงจะยากจนมันก็ตายอีกถึงจะเป็นสัตว์ที่ไร้ฉานก็ตายอีก มันเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าถึงท่านมองเห็นแล้วมันน่าเบื่อหน่าย ไม่น่าจะมาวกวนเวียนอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นขอหาทางพ้นทุกข์ชำระจิตใจ ให้บริสุทธิ์ ชำระใจให้บริสุทธิ์ ชำระใจออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะ จิตใจบริสุทธิ์จิตใจเป็นอิสระ จิตใจไม่กิเลสไปครอบงำจิตใจเป็น บุตรบริสุทธิ์หลุดพ้นนะอันนั้นแหละจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อย่าง ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า พระโกพระอะไร สมัยก่อนท่านเป็นพราหมณ์ ท่านเป็นพราหมณ์เปิดมาเป็นพราหมณ์ เสร็จท่านเกิดมาท่าน มีญาณทัศนะในตัวของท่านเองนะ ท่านมีญาณทัศนะ ท่าน เกิดขึ้นมาแล้ว ท่านมีญาณคล้ายๆกับว่า ท่านมีไม้อันหนึ่งนะ ฆ่าใครอยากจะรู้ว่า กะโหลกเนี่ยกะโหลกศีรษะเนี่ย จะไปเกิดที่ไหนเนี่ย จะเป็นกะโหลกหมากาไก่กะโหลกวัวกะโหลกควายกะโหลกคนระดับไหนก็เถอะมาให้ท่านเคาะกะโหลก ท่านว่าคนคนนี้ไปเกิดพรหมโลกนะ ไปเกิดสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้นะ ไปตกนรกนะ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ไปเกิดเป็นภพภูมินั้นภูมินี้นะ ท่านจะรู้ได้ จากนั้นก็พอใหญ่ขึ้นมาเขาก็โอ้ ใส่ชุด แต่งชุดคือเหมือนกับ <laughs> เป็นพราหมณ์เป็นบุคคลสำคัญ ไปที่ไหนก็ไปแห่ไปใครจะรู้ว่าญาติพี่น้องญาติโกโหติกาพ่อแม่ปู่ย่าตายายตายที่ไหน ให้พราหมณ์คนนี้เคาะกะโหลกจะรู้ได้ทั้งหมดนะ จนถึงมาถึงกรุงสาวัตถีเนี่ย พอกรุงสาวัตถี พี่น้องชาวกรุงสาวัตถีเนี่ย มาโปรโมทไม่ขึ้นเลยเนี่ยก็บอกโอ้ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเหนือกว่า อาจารย์ของพวกเธอ พวกอาจารย์พวกเธอมันรู้แต่นั่นแหละพระพุทธเจ้าที่รู้หนูเหนือกว่า เขาก็เลย ไม่ หามาหาพราหมณ์กันนะกลุ่มห้าพราหมณ์500เนี่ยก็ ไม่ได้เงินนะ หัวหน้า พูดพราหมณ์เลยเอ๊ะ เราควรจะเข้าไปดูว่ะ เราควรจะไปฟังพระพุทธเจ้าว่ะ แต่นี้ก็เอาไป เข้าไปพระพุทธองค์ก็บอก เอากะโหลกศีรษะมาใช่ไหม กะโหลก พวกตกนรกบ้างไปสู่สวรรค์บ้างไปสู่พรหมบ้างไปเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ไปเกิดเป็นพรหมแล้วก็เป็นพระอรหันต์ มีกะโหลกพระอรหันต์ด้วยนะ ทีนี้ก็ พระพุทธองค์เอาพระเคาะดูสิ กะโหลกนี้เขาไปไหน เขาก็เคาะป๊อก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 เขาก็กำหนดจิตดู ใช่อันนี้ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนะกะโหลกเนี่ยนะใช่พระองค์ว่าถูกต้อง เขาได้เคาะป๊อกป๊อกป๊อกกะโหลกเนี่ยอันนี้เป็นมนุษย์เนี่ย พระองค์ว่าถูกต้องฮะ ก็เคาะไปจนถึงกะโหลก พรหม กระโดกพระโสดาสกทาคาอนาคา เขาก็คายทำนายถูกหมด พอกระโหลกพระอรหันต์เลยพอกระโหลก ก็กระโหลกพระอรหันต์ป๊อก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 กระโหลก เงียบ ไม่รู้จักทางไปทางมาเลย พอพระอรหันต์ เมื่อท่านพ้นทุกข์ในวัฏสงสารนะไม่มี <coughs> ไม่อยู่ในมิติของ กามโลกรูปโลกอรูปโลกแล้ว ท่านเข้าสู่นิพพานนะ เคาะ กำหนดดู เคาะอะไร บอกว่ากะโหลกนี่ไม่รู้นะเมื่อเขาก็เก่งของเขานะ เคาะกะโหลกนี่ไม่รู้นะ เขาเลยถามว่า พระองค์รู้ไหมพระพุทธเจ้าว่ารู้เรารู้กะโหลกนี่ไปไหน แต่ถ้างั้นผมขอเรียนหน่อยขอเรียนวิชาตัวนี้ เรียนวิชาตัวที่ว่ากะโหลกพระอรหันต์เนี่ย พระองค์บอกเรียนไม่ได้นะต้องบวชซะก่อน <laughs> ถ้าบวชแล้วจะสอนวิชาให้ถ้าไม่บวชไม่สอนให้ โอ้ถ้างั้นผมขอบวชนะ ขอบวชเสร็จแล้วก็เอา ให้บริวารทั้งหลายไปสู้เจ้าออกไปอยู่ข้างนอก <coughs> อยู่ข้างนอกทั้งหมดเราจะศึกษาวิชานี้ซะก่อน ถ้าได้วิชานี้ไปวัด จบบริบูรณ์ทางใครถามได้ทั้งหมดเลย แต่นี้เขาก็เรียนวิชาพระองค์ก็สอนวิชาให้ใช่ไหมล่ะ สอนกรรมฐานให้ สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม มรรคแปด ศีลสมาธิปัญญา อริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สอนวิชา จะทำจิตใจให้หลุดพ้น พอไปได้ 2-3 วันลูกน้องก็เข้ามาอีกเป็นไงอาจารย์จบหรือยังยังจะเข้ามาใกล้กำลังเรียนอยู่ <coughs> พ่อก็มา เดี๋ยวจะเข้ามาใกล้กำลังเรียนอยู่ พอถึง7 วันนั้นนะท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะท่านนี่ พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้วก็พวกนั้นก็มาเป็นไงอาจารย์ ได้ จบแล้วอย่างวิชาเอ้ยไปไปไปสู้เจ้าจะไปที่ไหนก็ไปเถอะนะ ข้าไม่กลับไปอีกแล้วข้าจะเป็นนักพจน์นักบวชละ ไปสู่เจ้าจะไปที่ไหนก็ไป โอ้ถ้าอาจารย์บวชพวกผมก็บวชเหมือนกันนั่นแหละ พวกนั้นก็เลยบวชนะนี่แหละอันนี้คือท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่าน ท่านรู้แจ้งเห็นจริงแล้วนะ อันนี้แหละมาในครั้งพระพุทธเจ้ามาในครั้งพุทธกาล มาในพระธรรมปทัตตกถานะลูกหลานนะมาในพระไตรปิฎกนะ นี่แหละเรื่องข้อกะโหลกศีรษะนะ นี่แหละอันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารของมวลสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันไม่เหมือนกัน คนหนึ่งก็เนี่ยใครมีบาปมีกรรมมี บุญมีกุศล แต่พระอรหันต์ท่านชำระจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์ จิตใจของท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านก็พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ไปวัด เหมือนกับนกไปบินไปในอากาศไม่มีร่องรอย เหมือนกับมีดกรีดน้ำเมื่อกรีดเสร็จแล้วก็ ไม่มีร่องรอยในน้ำนั้น ไม่เหมือนมีดกรีดหินนะกรีดหินมันยังเป็นรอยใช่ไหมล่ะ ไปเขียนไว้ที่ไหนก็เป็นรอยแต่นกบินไปในอากาศไม่มีรอย มีดกรีด ในลงไปในน้ำไม่มีรอยนี่แหละ พระอรหันต์ที่ท่านบริสุทธิ์แล้วนะ ท่านไปเข้าไปเข้าสู่นิพพาน นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญัง สูญเชื้อที่จะนำมาให้มาเกิดในวัฏสงสารหมดเชื้อคือกิเลสราคะโทสะโมหะ มีแต่ความบริสุทธิ์ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะ อันนี้แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ เดี๋ยวหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้ตรงนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา